นี่เราจะนับหนึ่งถึงยี่สิบนี้คือเน้นสาม
อืม
นะเข้าใจไหมครับ ต้องต้องต้องจำไว้เลยไปท่องไว้เลยนะครับหนึ่งสามสองถ้าไม่นวดตามสูตรแล้วเขาไม่หาย
หนึ่งสามสองหนึ่งสามสอง
นะครับ อ้าว อันนี้เท่ากับว่าหนึ่งรอบนะครับ เราจะดูคำว่าหนึ่งรอบเห็นไหมขาด้านนอกหนึ่งถึงห้าหนึ่งรอบ
อืม
เน้นสัญญาณสามอันนี้เข้าใจยัง เราก็มาเริ่มรอบสองหนึ่งหนึ่งถึงสิบนะครับ
หนึ่ง หนึ่งสิบ
อ่าก้าวขึ้นมา
หนึ่ง
หนึ่งถึงสิบ
หนึ่งสิบ
แล้วก็ลงมานี้ปรื๊ดเห็นไหมตรงนี้นะครับรอยบุ๋มนี้นี่ก็หนึ่งถึงสิบนะครับ อันนี้นะครับเราก็มา
สัญญาณสี่
อาสัญญาณสี่หนึ่งถึงสิบ แล้วก็มาสัญญาณห้าหนึ่งถึงสิบนะครับ
สัญญาณห้า หนึ่งถึงสิบ
แล้วก็ มาเน้นสัญญาณสามคือยี่สิบนี้นะครับ
สองละ
ต้องนวดตามสูตรนะ บางคนนวดไม่ตามสูตรแล้วลูกค้าไม่หายเลิกนวดราชสำนักไปเลยไปนวดเฉลยศักดิ์อย่างเดียวแล้วนะครับ
เอาปากกามาสักดิ
อ้าว ต่อไป เราก็ไปข้อสี่นะเขาบอกว่าอ่าข้อห้าใช่ไหม
พื้นฐานขาด้านใน
พื้นฐานขาด้านในเน้นสัญญาณสองอันนี้เรากลับมาเลยครับอ่ะกลับมาดูนะครับเทคนิคขั้นตอนนวดต้องต้องถูกนะ ตะแคงข้างนี้
กลับไปเลย
พื้นฐานขาด้าน
คำว่าเน้น เราต้องเน้นขาข้างที่เป็นข้างนี้ไม่ต้องเป็นเน้นนะครับ เราจะดูตามขั้นตอน เราจะมาดูเนี่ยพื้นฐานขาเห็นไหมครับ
อ๋อ
พื้นฐานขาด้านในใช่ไหม แล้วก็ลงไปแนวแนวกึ่งกลางนะครับ
เส้นสองเลยค่ะเดี๋ยว
ลงลงคาราบาว เนี่ยบาง เมื่อกี้บางคนก็หลายคนนะ ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะเนี่ย อันนี้ผิดมือนะครับ ไม่ใช่ เออต้องต้องอย่างนี้ต้องเอามือล่างเป็นหลักลงนี้ครับเห็นไหม
อะไรนะ
ลงนี้ เห็นไหม ครับ
อืม
แต่ถ้าเราลงลงอย่างนี้มันก็เออนิ่มคลาสสิกหน่อยนึง อ่าไม่เป็นไร อันนี้ก็ลงพื้นฐานนะครับ พื้นฐานก็ลงกี่รอบสองรอบนะครับ พื้นฐานเราเราก็ต้องลงสองรอบ ตอนนี้รอบรอบสองพอรอบแรกเนี่ยมันเบาแล้วรอบสองนี่เราอาจจะลง อันนี้เขาเรียกว่าเทคนิคการนวดนะครับ ค่อยๆลงไป